ดูทันสมัยพกติดตัวได้พร้อมกันความร้อน นี่คือกระเป๋าโฟมไว้เก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พลิกข้อเสียของโฟมที่ดูราคาถูกและย่อยสลายยาก มาสร้างสรรค์เป็นเครื่องใช้น้ำหนักเบาใช้งานได้ยาวนาน หนึ่งในสี่ผลงานของนิทรรศการ The Cooperation คู่สร้างสรรค์ที่จับคู่ให้นักออกแบบและผู้ผลิตวัสดุไทย พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ภายในเวลา เก้า เดือน ขยายกรอบคิดจากคุณสมบัติของวัสดุเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าการใช้งาน
ตัวนี้เป็นการนำเสนอคุณสมบัติของโฟมใน วิถีที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นความเข้าใจของสังคมนะเช่นโฟมไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโฟม เป็นเป็นของที่ต้องใช้แล้วทิ้งนะครับ สิ่งนี้คือเรานำคุณสมบัติที่ดีของโฟมก็คือการการกระแทกการเป็นฉนวนความร้อนนะครับ มาออกแบบในรูปแบบของ Product สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันคือกระเป๋า
เรายังพยายามที่จะขายวัสดุอย่างเดียวอะครับ ผมว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับโลกปัจจุบันนี้ ทุกวันนี้มีแต่คนพยายามอยากจะหางานดีไซน์ หรือว่าชิ้นงานจากวัตถุดิบที่ตัวเองมีอยู่อะครับ อืมฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้เจ้าของโรงงานเจ้าของวัตถุดิบอะครับ เห็นความสำคัญ ของการออกแบบเพื่อให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความคิดสร้างสรรค์
ที่นี่คือห้องสมุดวัสดุเพื่อการออกแบบนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นห้องสมุดค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีหนังสือนะคะ มีวัสดุจากทั่วโลกรวบรวมเอาไว้ที่นี่ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นฐานข้อมูลนะคะ ให้เหล่านักออกแบบแล้วก็ผู้ผลิตวัสดุเองได้มาศึกษาค่ะ นอกจากนั้นถ้ามาถึงที่แล้วนะคะ ก็ยังสามารถสัมผัสลักษณะของวัสดุด้วยมือแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะ
ไม่บ่อยนักที่ดีไซเนอร์จะมีโอกาสศึกษาวัสดุถึงแหล่งผลิต และได้ทำงานร่วมกับเจ้าของวัสดุอย่างจริงจังเหมือนนิทรรศการครั้งนี้ ห้องสมุดวัสดุ Material Connection Bangkok ในศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบหรือ ที ซี ดี ซี จึงเป็นสื่อกลางรวบรวมวัสดุจริงและฐานข้อมูลรวมกว่า เจ็ดพัน รายการ ไม่เพียงให้ผู้ใช้บริการทันความเปลี่ยนแปลงในโลกวัสดุ แต่ยังเป็นพื้นที่อวดผลงานของผู้ผลิตวัสดุ เมื่อแต่ละเดือนจะคัดเลือกนวัตกรรมล่าสุดมาจัดแสดงในห้องสมุดเครือข่ายทั้ง สิบ สาขา สิบ ประเทศ หวังจุดประกายการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งมีวัสดุเป็นหัวใจสำคัญ
มันเป็นห้องสมุดเฉพาะซึ่งมันมีตัวอย่างวัสดุด้วยนะคะจากทั่วโลกซึ่งปัจจุบันเราโชว์อยู่เกือบ สองพัน ตัวค่ะ นะคะซึ่งทำให้มันมีประโยชน์หลายแง่มากเลยในแง่ของนักออกแบบทำให้คุณเกิดจินตนาการนี้บางครั้งคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจากทั่วโลกมันแพงมันอะไรซึ่ง สังคมเราอ่ะอาจจะไม่สามารถซื้อได้แต่เราก็เห็นเราอาจจะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้
นิทรรศการคู่สร้างสรรค์ยังตั้งใจพัฒนาความสัมพันธ์ระดับอาชีพ ให้ผู้ร่วมโครงการทั้ง สี่ คู่ร่วมค้นหาความเป็นไปได้ในการต่อยอดวัสดุให้ตอบโจทย์ทุกด้าน อย่างฉากบังแดดจากผ้าใยกัญชง ที่ชี้ให้เห็นความทนทานไม่อับชื้น คุณสมบัติสำคัญของผ้าชนิดนี้ที่หลายคนมองข้าม ยังมีโมเสกโพลิเมอร์และวัสดุแปรรูปจากไม้ไผ่ จัดแสดงที่ศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบ ที ซี ดี ซี ชั้น หก The Emporium Shopping Complex ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน